สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูคอหมูย่างนะครับผมวันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวคอหมูจำนวน 1 กิโลนะครับผมซื้อมาในราคา 180 บาทนะครับ จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีกับที่เราจะเอาไปย่างนะครับ จากนั้นก็เทใส่ภาชนะเตรียมหมักนะครับผมเครื่องที่จะหมักวันนี้เนี่ยก็จะมีกระเทียมนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ เราก็จะโขลกให้ละเอียดเลยนะครับผมใช้เป็นครกหินเนี่ยก็จะโขลกได้ละเอียดเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นก็เทใส่ ชามที่มีเนื้อหมูอยู่นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเป็นตัวน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวซอสปรุงรสนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราก็จะขยำนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้าเนื้อดีเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว น้ำมันงานะครับผม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็ ซีลพลาสติกเนี่ยแช่ตู้เย็นทิ้งไว้อย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับ ก็จะใส่เป็นตัวเกลือป่นนะครับ ตามด้วยพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับผม แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับผม สัดส่วนปริมาณเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าเพจให้นะครับ แล้วก็บีบมะนาวนะครับผมสักประมาณ 2 ลูกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวน้ำต้มสุกนะครับ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผักนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวหอมแดงนะครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะครับ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ถ้วยชามผสมของเราเลยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดีเลยนะครับผม แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีสักหน่อยครับ เพื่อความน่าทานนะครับ หมูของเราเนี่ยหมักได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำมาย่างด้วยไฟอ่อนได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะใช้เป็นเตาย่างที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นไฟอ่อนๆนะครับ เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับผมย่างแบบใจเย็นๆเนาะ ก็ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัว คอหมูของเราเนี่ยจะสุกได้ที่ดีเลยนะครับ ไม่ต้องพลิกด้านบ่อยนะครับ เดี๋ยวหมูจะไม่ค่อยสุกนะครับ เราจะย่างไฟอ่อนแล้วก็ย่างทิ้งไว้นานๆแล้วค่อยกลับด้านทีหนึ่งนะครับผม คอหมูของเราสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ กับเมนูคอหมูย่างนะครับ ทานกับเครื่องดื่มเย็นๆนี่ถือว่าเข้ากันดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ